สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันจันทร์ที่ 19 มกราคม 2559 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และคาดว่าจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมถึงประเทศลาว และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย ในวันที่ 18 มกราคม ประกอบกับกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจากประเทศเมียนมาได้เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นโดยทั่วไป สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส สถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า M7 ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้วัดได้ระดับ 106.58 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าตลิ่งฝั่งขวา อำเภอวารินชำราบอยู่ที่ 5.42 เมตร อัตราการไหล 5.75 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำมีอยู่ประมาณ 22.57% ของความจุลำน้ำ สถานการณ์น้ำมีแนวโน้มทรงตัว จึงขอแจ้งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ 7 ทราบ และช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบต่อไปค่ะ และสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ rid7.com หรือ Facebook สำนักงานชลประทานที่ 7 ค่ะ หน้าแล้งปีนี้เขื่อนมีน้ำน้อย เมื่อต้องใช้สอยให้ค่อยๆคิด ขอวอนทุกฝ่ายประหยัดสักนิดให้พ้นวิกฤตแล้งไปด้วยกัน สาวิตรีสมสุขรายงาน